นี้นะครับจะเป็นการทดสอบไฟล์วีดีโอจากกล้อง M ห้าสิบ Mark two นะ แล้วก็เลนส์ที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นเลนส์ kit สิบห้า สี่สิบห้า ถ่ายด้วยระบบ ntsc ห้าสิบเก้า frame rate นะครับ แล้วก็ตอนนี้ปิดระบบกันสั่นอยู่ ส่วนพวก
อ่ะจริงๆ
ระบบ auto focus อะไรต่างๆเนี่ย เราใช้เป็นระบบ auto หมดเลย ให้กล้องมันจัดการให้ เรามีหน้าที่ถือถ่ายซูมเข้าซูมออกอย่างเดียว เอ่อ อย่างตอนเนี้ย ถ่ายนางแบบนะ ผมจะยืดกล้องเข้ายืดกล้องออก จะไม่มีการวืดวาดของ ของ ของเลนส์การหาโฟกัส เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้มันล็อกอยู่ที่ตาไปเลย ล็อกติดสนิท ก็จะมีบางแค่บางมุมอะที่ถ้ามันล็อกไม่ได้มันก็จะเปลี่ยนไปจับที่ตัวหน้านางแบบนะ แล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจาก จากตัวกล้องเอง ไม่ได้ติดไมค์เพิ่ม ไฟเป็นไงบ้าง ลองพิจารณากันดูนะ ผมยังไม่ได้เปิดระบบกันสั่นนะ การเคลื่อนไหวก็อาจจะมีการดิ้นดิ้นของตัว ของตัวภาพอยู่บ้าง โอเค ตอนนี้เป็นการถือเซลฟี่นะ อันนี้ปิด ปิด ปิดระบบกันสั่นอยู่ ไฟล์ภาพก็จะมุมกว้าง เอออันนี้คือถอย
ประมาณนี้
ถอยเลนส์สุดอยู่ที่ระยะ สิบห้า นะ สิบห้า มิล ก็ประมาณนี้ ลองเดินสักนิดหนึ่ง
โอเค อันนี้ก็
รู้สึกเป็นไง
ก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนภาพมันจะสั่นเท่าไหร่นะ
อันนี้เดินปกติ
อันนี้ก็คือเดินปกตินะคะ เดินเข้ามา ก็จะโฟกัสตา โฟกัสอะไร ปกติ โอ้ยกล้องสวย คืออยากถ่ายรูปเลย
เดินไวๆ
อันนี้ก็คือเดินลงไปข้างล่าง
นี่เดินไว
เดิน อันนี้ก็คือเดินไวๆปกติ แบบสาวๆถือนะคะ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยสิ แบบสาวๆถือกล้องนะคะ ก็ไม่ค่อยแบบมีความระวังระวังอะไรเท่าไหร่ ใช้กล้องไม่ค่อยเป็นหรอก โอเค
อันนี้ถือเดินตามนะ อันนี้ปิดกันสั่น อันนี้เปิดการสั่นระดับที่หนึ่งนะ ถือเดินถ่าย มือเดียว ถือสิ ต้องถือเดินข้ามสะพานไปเลย
ฮะ
เดินไปข้างหน้าก็ได้
โอเค
เดินกลับนะ และก็นี่ ถือถ่ายระบบการสั่นระดับที่สอง ถือเดินตาม ถือเดินตาม
กลับเลยได้ไหมอ่ะ
ได้
อ๋อ ตอนสิบโมงอ่ะ
สิบโมงเหรอ
อืม
และนี่ก็คือ ระบบกันสั่นระดับที่สอง รู้สึกว่าภาพมันมันดิ้นดิ้นเป็นวุ้นเป็นวุ้น กันสั่นระดับสองมันจะ ครอปภาพเข้ามาแบบถือเนี่ยยืดสุดมือนะ ยืดเหยียดสุดมือไฟล์ภาพก็จะประมาณนี้ ถือเดินถ่ายมือเดียว ไม่มีตัวช่วยไม่มีขากล้อง ไม่มี hand grip จับ ก็ประคองมือเอา ประมาณนี้ แต่รู้สึกว่า ผมเองรู้สึกว่า แบบปิดแล้วก็ล็อกมือเอาไม่ให้มันสั่นอย่างโอเคกว่า โอเคกว่าการเปิดกันสั่นนะ ภาพมันดูไม่เวียนตาเลย ประมาณนี้ฮะลองพิจารณาดูว่าไฟล์ภาพวิดีโอนะ สำหรับการถือถ่ายเดินถ่าย ยืนถ่ายทั่วไปภาพนิ่งๆต่างๆโอเคเดี๋ยวเราไป ดูไฟล์ทั้งหมดจากกล้องนี้นะที่ผมถ่ายไว้ ที่เก็บมาแล้วตั้งกลางวันกลางคืน ตามสถานการณ์ต่างๆ ประมาณไหนไปดูกัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่กระบี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ราชรสติ่มซำนะคะ เรามากินติ่มซำ แล้วก็จะมีพวกอาหารแบบ เหมือนอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็สั่งกาแฟแล้วก็เดี๋ยวไปเดินสั่งติ่มซำตรงนู้น
อ๋อฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาเดินมาส่ง ตอนนี้อยู่ที่คลองน้ำใสนะคะ
คลองรูด
คลองรูด
กระบี่
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักกัน
พายเรือคายักกัน
ถึงนี้
สำหรับเรือก็คนละ ไอ้ลำละเหรอ
ลำละสามร้อย
ลำละสามร้อย ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลครับเมื่อกี้น้องเขาบอก ถึงแล้วคลองน้ำใส
ถึงแล้วคลองน้ำใสค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
มันชื่อคลองอะไร
มันชื่อคลองน้ำใสเนี่ยแหละ
มา
อืมแต่คนใต้เขาเรียกคลองรูด น้ำใสจริง ใสแบบใสเห็นปลาเลยอะ ใสเห็นพื้นอะ
ดูปลาดูปลากัน
ก็คือลืมเอาอะไรมานะ
เคสกันน้ำ
ซื้อจำน้ำมา
ลงน้ำไม่ได้เลย
อืม
ไม่งั้นได้เปียก
ใช่
มีการระบุว่าคุณสิริโดนรถมิตซูบิชิไททันสี่ประตู เบียดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ล้มลงเนี่ยนะฮะทางเองย้อนกลับไปยังจุดที่เจอศพลูกชายหรือร่างลูกชายที่กำลังล้มลง
วิดีโอเหรอ สวัสดีค่ะ
แล้วไปตระเวนหากล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ โดยเบื้องต้นคุณผู้ชมฮะ
เราต้องพูดอะไรไหม
คุณพ่อไปเจอพิรุธ การเสียชีวิตครั้งนี้
ที่เป็น
อันนี้จะไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะไปห้องอาหาร location dining เอ่อ กำลังจะไปห้องอาหารห้องอาหารชื่อเชฟฟรอนนะคะ แล้วก็มี ขออนุญาตค่ะ โอเค อันนี้ใส่เป็น ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถ buggy นะคะ กลับห้อง
อือฮึ
อ่า แล้วก็ น่าจะสลบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอน
นอน
เรียบร้อยวันนี้ จบทริปของเราเป็นวันที่
สาม
สามค่ะ โอเค ไปค่ะ